28 กับ 22 ครับ172 กับ 168 63.5 วินฉันจะไปอย่างเดียวครับไปข้างหน้า ไปหาชัยชนะครับ ชกทุกครั้งมันทุกทีครับ ชกทุกทีเรตติ้งกระจายครับสตาร์บอยสตาร์บอยเจอพระเอกกัมพูชาเนียงซันเอา เนียงซันเอา มันต้องอย่างนี้ครับมันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ครับเด็ดมวยเดือด
แม่พาไปกลัวลมจะจับครับดูอาวุธครับออกตลอดครับทั้งเข่าทั้งหมัดโอ้โหสวนแน่นอนครับคู่นี้ อัดเข้าไป
ที่ตามมาก็คือเพลิดเพลินจำเริญใจเพลิดเพลินจำเริญใจ แม่ยังไม่เห็นเลือดครับยังไม่เห็นเลือดเอายังไม่เห็นเลือดออกก้านคอ อร่อยมาเลยครับ
เดินหน้าเข้าไปครับแม่พยายามจะฟันศอกจะสวนศอกครับแม่เนี่ย
ครับไม่รู้ใครกับใครจะพังภาพไปข้างนึงแล้วต่อยกันแบบนี้เอา ครับแม่ ดีมากเยี่ยมมากดีมากเยี่ยมมากครับกรรมการได้แค่นี้แหละครับ ไม่ต้องบ่นให้รำคาญหูครับนะครับ
อย่าหมดนะครับเนียงชันอย่าหมดนะครับ
ครับเจอกับสตาร์บอยนี่แม่มาต้องมาเกิน200เลยครับ200ยังไม่พอแล้วครับดูครับ3เท่านะครับ200 300ว่าไปอ้าวโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว หมัดเท้าเข่าศอกทิ่มขวาตบซ้ายแทงขวา อ้าวแล้วครับใส่เต็มครับใส่เต็มครับ เต็มคาราเบล
แม่นี่แหละครับนี่แค่ยกแรกนะครับ มีสวนแล้วครับเนียงชันเริ่มจะสวนคืนครับ โอ้ฟันศอกมาฟันศอกคืน ไม่ยอมปะทะด้วยครับแม่หายใจไม่ทันครับเนียงชัน
โอ้ โห
อยู่ห่างๆหน่อยพี่
โอ้ยแต่แตกแล้วแตกแล้วเอาเลือดมาแล้วบางๆดีว่าไม่มีลายสักตามตัวนะครับ ถ้าสตาร์ยังไงครับ ยังงงๆอะไรอยู่เปล่า
โอ้โหแข้งขวาสตาร์บอยเตะฝัง ใครจะยุบก่อนกันครับคู่นี้ส่งเสียงเชียร์กันครับเอาให้ข้างห้องตื่นครับมาแล้วครับสตาร์บอยนั่นเลือดออกครับ
โอ้แตกอีกแผลหนึ่งแล้วครับคุณมารุตอีกแผลหนึ่งแล้วครับสตาร์บอย
ไม่มีปัญหาครับ10 แผลก็ยังสู้ครับสำหรับ
หมอนี่ สอยแผลพร้อมๆกันเลยครับดูครับ
ไปมาโอ้แข้งขวาครับ
คุ้มค่าตัวจริงๆครับต่อย
มาอีกแล้วครับวงในชวนเนียงชันทะเลาะอีกแล้ว
เต็มปากต่อยช่องไหนก็ไม่มันเท่ากับต่อยช่อง8ครับสตาร์บอย อ้าวมาแล
อ้าวมาแล้วครับบินแล้ว
้ว ดูครับใส่กันโอ้โหดูครับสู้ถวายหัวครับทั้งคู่ ไม่รู้เลือดใครเป็นของใครแล้วครับตอนนี้ ผสมเป็นลาบเลือดไปแล้วครับ เลือดไทยเลือดกัมพูชาครับอ้าว รักมวยเหมือนกันแล้วครับทั้งสองประเทศ
Of action. And the winner is the red corner.
และผู้ชนะครับจอมดีเดือดจากสุรินทร์ครับสตาร์บอยเพชรเกียรติเพชรเอาชนะครับ